ถ้าพร้อมแล้วนะคะส่งเวทีให้กับคุณ Zee Pruk Panich ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ มาเยอะมากตื่นเต้นมาก สวัสดีครับผม ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องนะ
ที่ที่เธอไม่เคย
ขออีกรอบได้ไหม
เห็น ไม่มีใครรู้ ว่ายังมีฉัน เฝ้ามองทุกวันแม้เธอไม่เคยจะหันมา แต่แค่นี้ก็ดีเท่าไหร เป็นแค่เพียงผู้ชมไกลๆหวั่นไหวกับเธอแค่มองผ่านสายตา
ว่า
เพราะฉันนั้นรู้ดี ว่าในทุกๆเวลาก็เป็นได้เพียงแค่คนหนึ่งคนที่มันไม่สำคัญคนอีกคนที่เธอไม่เคยมองกัน ไม่มีสักครั้งที่เธอจะรู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้เป็นได้เพียงแค่ใครหนึ่งคนที่เธอนั้นมองผ่านคนอีกคนที่เธอนั้นไม่ต้องการ ไม่เคยมีฉันแต่ไม่เป็นไรให้ฉันได้มีเธอเรื่อยไป ก็พอ พอจะรู้ตัวดีว่าไม่สำคัญจะยืนตรงนั้นข้างเธอมันไม่ใช่ฉันแม้ว่ารักเธอเท่าไรกับเรื่องของหัวใจ จะทำยังไงก็คงไม่ได้ใจเธอแม้วันที่เธอล้มจะทุกข์ใจจะมากมายสักเท่าไรแต่ฉันเองอยู่ข้างเธอตลอดไปไม่ไปไหน และสุดท้ายฉันคงเป็นได้แค่คนหนึ่งคนเท่านั้น ก็ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไร เป็นแค่เพียงผู้ชมไกลๆหวั่นไหวกับเธอแค่มองผ่านสายตา
พร้อมกัน
เพราะฉันนั้นรู้ดี ว่าในทุกๆเวลาก็เป็นได้เพียงแค่คนหนึ่งคนที่มันไม่สำคัญคนอีกคนที่เธอไม่เคยมองกัน ไม่มีสักครั้งที่เธอจะรู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้เป็นได้เพียงแค่ใครหนึ่งคนที่เธอนั้นมองผ่านคนอีกคนที่เธอนั้นไม่ต้องการ ไม่เคยมีฉันแต่ไม่เป็นไรให้ ฉันได้มีเธอเรื่อยไป ก็พอ มากันเยอะมาก สวัสดีครับ Central Chonburi นะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มากันในวันนี้ ไม่เหงาแล้วใครร้องได้ช่วยกันร้องเร็ว ก็อาจจะเป็นแค่ใครหนึ่งคนที่มันไม่สำคัญคนอีกคนที่เธอไม่เคยมองกัน ไม่เลยสักครั้งแต่ว่าฉันนั้นจะยังอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ ขอเพียงให้ฉันมีเธอต่อไปแต่เธอไม่เคยจะสนใจ ก็ยอม เสียงหายด้วยเมื่อกี้ ขอบคุณทุกคนมากครั
ขอเสียงดังๆให้คุณสกี้ด้วยค่ะ
บ
โอ้โห
เมื่อกี้มีปกติหลงเธอเมื่อกี้หลงทางเลยเสียงหาย
คนเยอะวันนี้คนเยอะเนาะ
ใช่เยอะกว่าที่คิดมากเลยครับผม
เฮ้ย
น่ารักมาก
นี่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยมาตั้งแต่ตี 2ตี 3ตี 4นะคะ
จริงเหรอ
มาทำอะไรก่อน
ตีสองตีสองมาอยู่ตรงไหนฮะ
<laughs> มารอ
จริงเหรอ
ถามจริง หุย
ใครมาตีสองนะฮะ
ยกมือหน่อยเร็ว
จริงเหรอใครมาจากกทมบ้างครับ
โอ้
น่ารักมากนี่แอบเห็นหลายคนไปดูทุกคนลงรูปมีคนแบบว่าไปเที่ยวทะเลไปหาอาหารแล้วมีเขียนด้วยเห็นแบบซีนุนิวเขียนทรายเขียนตามว่าซีนุนิว
ค่ะ โอ้
เออ
น่ารักมากอ่ะวันนี้ทักทายแฟนๆนะคะโรบินสันยีนเฟสนะคะแล้วก็ฝากทักทายนะคะแฟนๆที่อยู่ชลบุรีทุกคนด้วยค่ะเชิญค่ะ
ฮะอะไรนะฮะ
ฮะอะไรนะคะ อะไรนะคะ เขียนทรายว่าอะไรเขาถาม
เขียนทรายว่า อ๋อหมายถึงที่หนูเขียนใช่ไหม
ใช
ผม่เห็นรูปหลายแบบหรือว่าเราต้องทักทายก่อนฮะ
อะไรนะคะได้ สบายสบายค่ะ
หนูเขียนว่าหนูนิวครับผมแล้วเป็นรูปหัวใจ
โอ้ย
ใช่ เออ
เห็นไหมเนี่ยเราเข้าไปดูมาแล้วจริง
ใช่แต่ทุกคนยังไม่เห็นเลยว่าเขียนอะไรเพราะว่ามันตัวเล็ก
ๆค่ะ
ใช่ครับผม
มันเล็กไป <laughs> เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็สวัสดีนะครับผมชาวชลบุรีทุกคนนะครับผมชาว Central Chonburi ก็ยินดีต้อนรับสู่โรบินสันยีนเฟสนะครับผมซีพฤกษ์มาแวว
เนี่ย โอ้โห
มากันเยอะมาก
น่ารักมากแล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะแอบคุยกับทีมงานเขาบอกว่าแฮชแท็กเราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณมากมากครับผมเยี่ยมจริงๆครับผม
โอ้โห เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เชื่อว่านอกเหนือจากวันนี้นะคะ เราจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณซีแล้ว เราจะมีการ meet and greet นะคะ แล้วก็ร่วมสนุกเล่นเกมกันนะคะ ได้ชื่อผู้โชคดีมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่เกมแรกเลยกันละกันนะคะ
เล่นเลยฮะ
เล่นเลย เล่นเกมเลยนะคะ
เอาเลยครับผม
วันนี้คิวเราเยอะมากนะคะ
ได้ครับผม
เพราะว่าเกมสนุกแน่นอนนะคะ เริ่มต้นจากการเล่นเกมไปเรื่อยๆ ภายในเวลา 1 นาที ใบ้คำนะคะ ภายใน 1 นาทีทีมไหนนะคะ ตอบได้ถูกต้องมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะไปแล้วก็ได้แต่งตัว complete look นะคะ ให้กับคุณซีวันนี้ โอเคนะ
อันนี้ยังไม่ complete ใช่ไหมฮะ
complete แล้ว คือจริงๆอ่ะ
<laughs> ได้เลย
ก็คือหล่ออยู่แล้วนะคะ complete อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่ม item สักนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับผม
โอเคเนาะ
พร้อมฮะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ อธิบายกติกากันก่อนนะคะสำหรับกติกานะคะในการ ใบ้คำวันนี้นะคะสำหรับนะคะวันนี้คุณซีจะเป็นผู้ทาย โอเคไหม
ผมทาย
ใช่ค่ะนะคะแฟนคลับจะเป็นผู้ใบ้
ได้ครับ
ทีละทีมนะคะ จะขึ้นมาเป็นกรุ๊ป
อ่าฮะ
A กับกรุ๊ป B นะคะกรุ๊ปละ 3 คนนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใบ้เนี่ยสามารถพูดออกเสียงได้แต่ห้ามพูดคำที่เป็นเฉลยออกมานะคะ
ครับผม
อย่างเช่นนะคะ สมมติแอปจะพูดคำว่า ค่ายดูมันดิอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแอปก็จะพูดว่า อยู่ค่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้ทายออกมานะคะ โดยห้ามพูดนะคะคำตอบที่ถูกต้องออกมานะคะ แบบนั้นนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็คือจะเปลี่ยนคำใบ้ทันทีนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดตัวทีม A ของเรากันก่อนนะคะ ได้แก่คุณ วรวี คุณสลิสาและคุณซินดี้ค่ะ ใช่ไหมถูกไหมคะ คุณซินเนาะ ถูกไหมคะ ใบคำ คุณวรวี คุณสลิสาและคุณซิน ถูกไหมจ๊ะ เอาอีกใบหนึ่งมาให้อัพเช็คหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีประกาศไปแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราเช็คให้
มีประกาศบอกไปแล้วมา สำหรับเกม ใบ้คำคุณวรวี คุณสริสา คุณซินดี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ โอเค นี่ดิฉันมีเฉลยอยู่ อันนี้จดเองเลยกับมือนะคะ คุณวรวี คุณสริสา คุณซินดี้นะคะ จะอยู่กรุ๊ป A เดี๋ยวกรุ๊ป B เรียกอีกทีนึงเนาะ โอเคนะคะ
มาเลยจ้า
เพราะว่า
ระวังนะครับ
ค่อยๆนะคะ ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่ง ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาล่ะ ทีม A ของเรานะคะ คุณวรวี คุณสริสานะคะ แล้วก็คุณซินดี้สัมภาษณ์สักนิดนึงแล้วกันนะคะ อันไหนคุณวรวีคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาตั้งแต่กี่โมง
มาออกจากบ้านตี 5มารอพี่ซี
โหสุดยอด
ตี 5เลยครับ
เอา คนข้างๆดีกว่า ชื่อคุณอะไรคะ
คุณจริงค่ะ
คุณซิน โอเค อุ้ยร้องไห้แล้วว่าเห็นไหมเขาตื้นตัน มีอะไรจะบอกกับคุณซีหน่อย เชิญเลยค่ะ พูดไม่ได้ มันตื้นตันอยู่เนาะเป็น inter fan ใช่ไหมคะ
ไม่เอาเข้าตัวแทนในคนจริง
โอเคนะคะ เป็น inter fan นะคะ มาจากประเทศจีนนะคะ โอเค อะไรนะคะ ใบ้คำเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วย
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราสามารถบอกเป็นภาษาไทยให้กับเขาได้นะคะ คนต่อไปค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ชื่อคุณอะไรคะ
อ๋อบอมค่ะ
คุณบอม รู้สึกยังไงบ้างที่แบบจับมาได้เป็นชื่อเรา
ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้นนะคะ คิดว่าวันนี้จะเอาชนะกรุ๊ป B ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะ กรุ๊ป A ของเรานะคะคำใบ้มาเลยค่ะ
ได้ครับ เอาเลยใช่ไหมครับโอเค
โอเค นะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะ จะถือคำใบ้ให้นะจ๊ะ จัดเลยจัดเลย แล้วเดี๋ยวให้คุณซีนะคะ เป็นผู้ทาย โอเคนะ คุณซีเป็นผู้ทาย
หรือว่าเราทายสามคนใบหนึ่งไหม
อะไรนะคะ
ทายสามคนเราใบหนึ่ง
ได้ไหม เอาอย่างนี้เนาะ ทีมงานบอกว่าแบบนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหลบมุมมาข้างๆเวทีสักหน่อยนะคะ หลบมุมมาข้างๆเวทีนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะให้อ่านคำใบ้นะคะ แล้วก็ให้คุณซีเป็นผู้ทายนะคะ1 นาทีใครจับเวลาให้แอปโอเคค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ชลบุรี
เฮ้ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย เอาใหม่
ไม่ได้ตั้งใจดูมันเห็นเองอะ
เดี๋ยวก่อน อย่าให้เห็น อย่าให้คุณซีเห็น โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา1 นาทีนะคะ กรุ๊ป A กับกรุ๊ป B ต้องแข่งกัน ใครทายคำใบ้ได้มากที่สุดนะคะ คือคุณซีตอบได้มากสุดนะคะ ใบ้เก่งสุด ก็คือจะได้เป็นผู้ผ่านเข้ารอบได้รับรางวัลไปเลยนะคะ พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมครับ
ไม่ห้ามอ่านนะ โอเคนะหนึ่ง
ได้ ความกดดันตกอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับโอเคพร้อมไหม
ใช่ค่ะนะคะจริงๆ อยากหาตัวช่วยไปช่วยทายใช่ไหมคะ
เฮ้ยผมสบายมาก
โอเคหนึ่งสองสาม1 นาทีจับเวลา
ที่นี่ที่ไหนอะคะ
ชลบุรี
ไม่สถานที่ตรงนี้
โรบินสัน Central Chonburi
โอเค
ไปค่ะ
พี่ซีมาจากจังหวัดอะไรที่เพิ่ง
เจียงไฮ้เจ้า
ไม่ใช่ที่เพิ่งมา
ไม่ช่วยได้
กรุงเทพมหานคร
โอเค ช่วยได้ช่วย inter fan ได้ให้เขาช่วยให้เขาช่วย
อย่าทำหน้าแบบนั้นอย่าทำหน้าแบบนั้น
ที่เขาเล่นเล่นว่าวกันอะ
เล่น
ที่กรุงเทพที่เล่นว่าว
เล่น กรุงเทพพารากอน
พระรามเก้า
ฮะ
ที่ไหนที่ไหน
เก้าใกล้ๆวัดพระแก้ว
ใกล้ๆวัดพระแก้ว
ข้าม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 
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้
พี่ซีภาษาอังกฤษ
C jackfruit
เอ้ย
แปล
แปลว่าอะไรพี่ซีแปลว่าอะไร
C ที่สีทะเลครับผม
เออ ไป ต่อค่ะ
ฮะ
หนองมนหนองมนอะไรดัง
น้องมน
อะไรดัง
ข้าวหลาม โอ้โหไม่รู้เลยทุกคนช่วยอะไร อะไรหนองมนมีข้าวหลามเหรอ
ไกลแล้วนะคะ
ยูเนียนมอลอยู่ไหนพี่ซียูเนียนมอลอยู่ไหน
ยูเนียนมอลอยู่ลาดพร้าว
เพนทากอนเพนทากอนอยู่ไหน
เพนทากอนอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ โอ้โห1 นาทีไวจังยอ่ะ
เพนทากอนของเฮียเหรียญอยู่กรุงเทพจริงๆตรงไปอะไรนะ
ย่านอะไรย่านอะไรย่านอะไร
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ทองหล่อ
หมดเวลาแล้วโอ้ไม่เป็นไรนะคะได้ไปทั้งหมดกรุ๊ป
แล้วก็จริงจังมาก
A ใช่เราก็จริงจังกรุ๊ป A ได้ไปทั้งหมด5คำ5คะแนน
เออ
เอาละค่ะและสำหรับว่าไงนะคะคุณซียากไหมคะ
ครับ ไม่ยากครับผม
ไม่ยากเนาะจริงๆแล้วว่าอยากได้เวลาเพิ่มใช่ไหมคะ
อันนี้มันง่ายไปครับผม
อุ๊ย กรุ๊ป B ต้องมาท้าทายความสามารถกันแล้วนะคะ
แต่ก็ผิดเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรสนุกสนุกเนาะต่อไปกรุ๊ป
ครับผม
B นะอะไรนะคะ
ไม่ได้ยินเลยครับ
พูดว่าอะไรนะคะ ได้ยินชัดยัง หล่อมาก หล่อกี่เปอร์เซ็นต์ 3,000 พอไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยโอเค มาแล้วจ้า คนไหนคุณมิวคะโอเคอันนี้ท่านแรกชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณหนึ่งไม่กล้าขยับเข้าไปเลยเหรอ คุณหนึ่ง
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
คุณหนึ่งถ้าขยับเข้าไปอีกนิดนึงหัวใจจะแบบหัวใจจะเต้นเร็วกว่านี้ไหมคุณหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นอยากคุยกับพิธีกรแหละแต่ว่าอยากหันไปทางซ้ายด้วยนะคะโอเคตื่นเต้นนะคะคนที่สองชื่อคุณอะไรคะ
มิว
คุณมิวคุณมิวคิดว่าจะเอาชนะกรุ๊ป A ได้ไหม
เขาตอบว่าอยู่ที่พี่แล้วแหละ อยู่ที่พี่ซีแล้วแหละ
ใช่ไหม พี่ซีให้ความร่วมมืออยู่แล้วใช่ไหมคะคนต่อไปค่ะ คุณอะไรคะ
หยกค่ะ
คุณหยกคุณหยกค่ะวันนี้พอขึ้นมาอยู่บนเวทีจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง คนเยอะดีนะคะ <laughs> วันนี้ช็อปไปเยอะอยู่ใช่ไหม ซื้อเต็มที่เลยเหมือนกันเพราะว่ามีแบบเสื้อผ้ายีนคอลเลกชันใหม่ๆนะคะมาให้เราซื้อเยอะมากทวนกติกาคือแอปให้เวลาเท่ากันนะ1 นาทีนะคะทีมงานจะเป็นผู้จับเวลาต้องทายให้ได้มากที่สุดนะคะเมื่อกี้เขาได้ไป5คะแนนนะคะไม่ได้กดดันอะไรนะคะแต่ว่าก็ต้องได้มากกว่า5คะแนนนะคะถึงจะเป็นผู้ชนะได้แต่งตัวให้กับคุณซีด้วยนี่แล้วแอปลืมบอกนะเมื่อกี้ว่าใครที่แพ้มีลงโทษด้วยนะ
คือ
ต้องเต้น
แล้ว
ก็คุณซีจะเต้นด้วยก็ได้
ผู้ชนะได้แต่งตัว
ค่ะ
ยังไงผมก็ได้แต่งอยู่แล้ว
ใช่ อ่ะผู้แพ้ต้องเต้น
ผมต้องเต้นด้วยเหรอ
ต้องเต้นได้ไหม ต้องเต้นได้ไหม
มีเกมไว้ทำไมดีกว่า <laughs> ได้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 
ไม่ว่าแฟนๆจะชนะหรือแพ้แต่คุณซีก็ต้อง โอเค ชัดเจนเนาะ
จะเอางานด้วยชัดเจนครับผม
โอเค ชัดเจนนะคะพร้อมนะคะทีมงานประจำที่เลยค่ะเก็บใบก่อนนะคะ มา ไม่ต้องเก็บหรอโอเค ลืมต้องใบนะคะเก็บทำไมโอเคนะ ห้ามให้คุณซีเห็นนะคะ พร้อมแล้วเขาดาวพร้อมกันนะคะ1 2 3จับเวลา
ทะเลดังจังหวัดชลบุรีค่ะ
ฮะ
ทะเลดังจังหวัดชลบุรี
ยากอ๋อบางแสนบางแสน
อะไรอะ
ถ้าไม่ไปเที่ยวทะเล พี่ซีจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ภูเขา
คนต่อไปค่ะ
ชื่องานมี
ชื่องานนี่ไงโรบินสันจีนเฟสไง
ไวจังเลย
ในกรุงเทพที่คนจีนเยอะ
รัชดา เยาวราช
ๆพี่ซีอยู่ค่ายอะไร
ภาคเหนือ
ค่ายอะไรค่ายอะไรพี่ซีอยู่ค่ายอะไร
อยู่ค่ายดูมันดีครับผม
ไป อุ๊ยเวลายังเหลือเลยเร็วเร็ว
น้อง
น้อง
น้องหนู
น้องหนู
หนู
นิว
หนูชื่อ
น้องหนู
หนูชื่ออะไร
ชวรินทร์
ชื่อเล่นชื่อเล่น
หนูนิวนุนิวอ่ะ
ซีรีส์ที่พี่ซีเล่นชื่อเรื่องว่า
ฟูจิฮะ เรียกเฮียก็หาว่าซื่อ
พี่ซีเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นใคร ไม่รู้หรอไม่ได้เป็นแฟนคลับพี่หรอ เฮียเหลียงเฮียเหลียงเฮียเหลียง
โอเคโอเคไปต่อไปต่อ และตอนนี้
ทะเลอีกที่หนึ่ง
หมดเวลาแล้วค่ะ
อีกที่หนึ่ง
อุ้ยได้ไปทั้งหมดกรุ๊ปบี
อะไรอ่ะทะเลอีกที่หนึ่งคือที่ไหน อ๋อไม่รู้
ยังไงซิยังไงซิ
พัทยา
ได้กี่คำคะทีมงาน ได้กี่คำคะ6 คำ 6 คะแน
หกคำ
นโอ้โห เก่งไหมคะ
ใครเก่ง อ๋อคนใบ้คนใบ้ครับ
อ่ะตามกติกานะคะเราก็จะ ได้แต่งตัวเดี๋ยวมาเลือก item ใช่ไหมเลือก item ผู้ชนะกรุ๊ป B ของเรานะคะจะได้แต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปกลุ่มนะคะกับคุณซีด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะ item แต่งตัวเราล่ะ
ผม ยังไม่เห็นพร้อมมีอะไรมาเลย
รอพ็อปก่อนนี่พ็อปมาแล้วให้เลือกคนละชิ้นเนาะ ให้เลือกคนละ1 ชิ้น2 ชิ้นเลยเหรอ
กี่ชิ้นก็ได้ครับผม
ให้เขาปรึกษากันก่อนใส่กี่ชิ้นก็ได้เหรอคะคุณซีแอบดูไหมเรามาแอบดูอุ้ยน่ารักอยู่นะ ห้ามแอบดูด้วยอ่ะ แอบดู ให้เลือกคนละ2 ชิ้นอุ้ย
เฮ้ยนี่เท่นี่เท่ดีนะ
น่ารัก
มาใส่ให้สิเรา
เฮ้ย บ้าบอ เดี๋ยวเขินอ่ะเขินแทนนะคะ
แว่นตามิกกี้เมาส์ใช่ไหมฮะ
อ่ะโอเค
อ๋อชิ้นเดียวเอง
พร้อมไหม ให้ใส่คนละคนทีละคนเลยค่ะ ใส่ทีละคนเลยนะคะเชิญคนแรกเลย ทำไมเขาดูปรึกษากันดูมีนัยยะยังไงไม่รู้
เดี๋ยวยืนเป็นหุ่นให้
คุณซีเขาดูมี
ยืนเป็นหุ่น
เขาจะใส่ตรงไหนแต่เขาดูเขามีนัยยะแปลกๆนะคะอ่ะพร้อมนะ
ได้หมดเลยครับยืนเป็นหุ่นให้ครับ
โอเค อ่ะคนแรกไปค่ะ อุ้ย คนแรกไป อ่ะคนที่สองคนที่สองอ่ะแล้วคนที่สามไม่มีเหรอคะ อ๋อได้แค่2 ชิ้นเหรอ3 คน2 ชิ้น มันจะซ้ำใช่ไหม เดี๋ยว ก่อนเอาใส่ตรงไหน โอ้ย เหมือนมาเลือกพิกัดอะเอาจริงนะคะอ่ะโอเค น่ารักไหม
เฮ้ยอันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วก็ได้
เมื่อกี้ตอนที่ผมยืนอยู่นิ่งๆผมรู้สึกเหมือน อยู่งานอะไรสักอย่างที่เขาแบบว่าชอบโพสท่านิ่งๆอ่ะ
เป็นหุ่นอย่างเงี้ยเหรอ เออเป็น display นะคะ
ไม่ใช่นะสนุกดี
อ่ะโอเคถ่ายรูปได้เลยค่ะเชิญค่ะถ่ายคู่กับ prop ด้วยใช่ปะโอเค
ยังไม่รู้เลยว่าข้างบนคืออะไรคืออะไรฮะ
เป็นแบบ หูมิกกี้เมาส์
อ๋อมิกกี้เมาส์
อ่ะเชิญเลยค่ะขวาซ้ายได้เลยนะคะ เชิญด้านขวากับด้านซ้ายได้เลยค่ะ ใครสะดวกไปทางซ้ายได้เลยค่ะโอเคต่อไป
อะไรนะ
เอาออกไหม อ้าว แฟนๆบอกว่าน่ารักดี
น่ารักดี
โอเค น่ารักเนาะใส่ไว้ก่อนโอเค
จะให้ใส่ไว้จริง
<laughs> มาแล้วค่ะ
ได้ครับ
กรุ๊ป A ของเราเมื่อสักครู่ทำคะแนนไปก็ไม่น้อยนะคะ5คะแนน5คำแต่ก็ยังไม่ทันกรุ๊ป
ไม่ได้
B ของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแบบว่าบทลงโทษน่ารักน่ารักนะคะก็คือ ให้โชว์ step เต้นกันนิดหนึ่งโอเคนะให้แล้วตกลงว่าเฉพาะผู้โชคดีของเราหรือเปล่า
อะไรนะ
เต้นด้วยได้ไหม ให้คุณซีนำเต้นเหรอ
ได้ เอาแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะ
ได้
เต้นไม่ค่อยเป็นเลย
โอ้โห เท่าที่รู้มาไม่น่าใช่โอเคนะ โอเคนะคะถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนแล้วเวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งก็ต้องปริมมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นมึงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองสาวของแท้เพราะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำได้ธาตุทองคราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมา
แค่นี้เหรอ เต้นด้วยกัน
เต้นด้วยเลยทั้งสาม
จากไหนและ
เขินอ่ะ
คนเลยเร็วเร็ว
ยากขนาดไหนแต่กูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มองฟ้าเพื่อนละกูแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณมันไม้หายขาด
แดน
และเพื่อนสาวผมนี่คือปากแดงจัดตัวสั้นกันจัด
เต้นด้วยเลย ต้องเต้นต้องเต้นไม่งั้นไม่ได้ลงจากเวทีนะ
กันสวยกันนะอีสาน
ไปแล้วต้องเต้นเลย Dance together อู้ยังไงอ่ะ
ท่าทรมาน
โอเคนะคะน่ารักมากขอเสียงปรบมือให้
บอกแล้วว่าเต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็นจริงเห็นไหม ไม่ได้มีพงมีพริ้วอะไรนะคะปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ ถึงแม้จะแพ้วันนี้แต่ก็ได้มาแดนซ์เคียงข้างกันขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ